สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมา เอ่อ รีวิว DIY ปะฟิล์มที่เรือนไมล์ Yamaha Aerox All New Aerox สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ขั้นแรกเราทำความสะอาดที่เรือนไมล์ให้สะอาดก่อนนะครับ ใช้ผ้าเราก็ใช้ผ้าถูถูขูดขูดไอ้คราบที่มันเป็นคราบไขมันออกให้หมดครับ ใช้สเปรย์เอ่อซันไลต์ผสมน้ำมาฉีดด้วยครับ เพื่อที่จะคราบไขมันมันจะได้ออกให้หมดครับ รู้สึกมีรอยลายๆไปนิดหน่อยแล้วนะครับเนี่ย ถ้าจะให้ดีตอนออกมาทีแรกวันแรกเราต้องปะฟิล์มไปเลยครับ แต่อันนี้ก็ยังโอเคอยู่ไม่เป็นไร รถถือว่ารถใช้งาน แล้วก็ฉีดน้ำเข้าไปครับ ฉีดน้ำพ่นเออน้ำผสมซันไลต์เนี่ยครับผม แล้วก็มาลอกฟิล์มออกนะครับ มันจะเอาได้เอาหน้าที่มีกาวคือหน้าที่ติดอยู่กับพลาสติก เห็นป่ะไม่ทราบเนี่ยครับ ลอกฟิล์มออกไปทางนี้ครับ แล้วก็เอาหน้าที่มันติดกับพลาสติกครับ เป็นหน้าที่มันมีกาวอยู่ครับ ก็ฉีดน้ำหน้าที่เป็นมีกาวด้วยครับ ฉีดเยอะๆไปเลยครับ ไม่ไม่ต้องเสียดายแล้วก็เอาฟิล์มปะลงที่เรือนไมล์ครับ เสร็จแล้วก็ไล่ค่อยๆเลื่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะเลื่อนได้ เลื่อนให้ตรงครับ เลื่อนขอบให้ตรงทุกขอบครับ เสร็จแล้วเราใช้บัตรเครดิต หรือบัตรอะไรที่มัน แบบนี้ครับคล้ายๆบัตรเครดิตนี่ครับ มาห่อผ้านะครับ ห่อผ้าเพื่อให้มัน เวลาเราลูดลูดไปแล้ว ฟิล์มเราจะไม่ลายครับ มารีดน้ำออกครับ รีดไปที่ขอบขอบครับ ทุกด้านครับ
มันคืออะไร ไม่รู้จักเลโก้
ตอนนี้เราก็ยังขยับได้อีกนิดหน่อยครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ รีดจนแข็งมาก รีดจาก ตรงกลางออก ที่ไปที่ขอบๆนะครับ ฟองอากาศมันจะได้ ออกไป ฟองอากาศมันจะได้ออกไปหมดครับ อันนี้เป็นฟิล์ม เอ้า รู้สึก ฟิล์มลายนิดหน่อยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นฟิล์ม สี เอ่อ ประหลอดนะครับ อันนี้เขาน่าจะมีพลาสติกอีกชั้นนึงเดี๋ยวเรา ปะเสร็จเดี๋ยวเรา ลอกสติกเกอร์อีกชั้นนึงก็ น่าจะ ใส่กิ๊กครับ เราก็ใช้ผ้ามาลูบๆเพื่อ ซับน้ำออกครับ
ลา ไม่รู้เรื่อง รออ่าน
รออาฟอลาไม่ใช่รออา
เสร็จแล้วครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ ไม่รู้เขามีพลาสติกอีกชั้นหนึ่งเปล่าปกติฟิล์มเขาจะมีนะครับ พอลอกมาแล้วจะอ่านี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวผม ลอก ฟิล์มใสนี้ออกก็จะใสกิ้งเลยครับ นี่ครับ พอเราปะเสร็จแล้วเราก็ ลอกพลาสติก ที่เขาป้องกันไว้นี่ครับ ทีนี้ก็ สะอาดใสกิ้งครับ ก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยครับ ช่องชอเทคนิค Family diy ครับ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งก็ เดี๋ยวปะอันนี้ต่อไปเลยครับ ปะ เอ่อ ปะ สติกเกอร์กันลายที่ เบ้าหรือกุญแจนี้ต่อเลยครับผม ครับเดี๋ยวมาปะสติกเกอร์ ลายเคฟรากันลายเบ้ากุญแจนี้ต่อเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวกลัวน้ำสบู่มันเข้าไปในลูกกุญแจเดี๋ยวเรา ฉีดที่สติกเกอร์อย่างเดียวพอครับตรงนี้ ค่อยๆดึงสติกเกอร์ออกก่อนครับ ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันขาด ไม่ตรงแนวเราจะงานเข้า นี่ครับ เดี๋ยวฉีดน้ำที่ตรงนี้ครับ เพราะว่ากลัวน้ำมันเข้าไปในรูกุญแจครับ ก็ปะตามสติกเกอร์เดิมเลยครับ นี่ครับ ถ้าเราปะไม่ตรงนี้เราก็ยังเลื่อนได้ครับ เพราะว่าเราฉีดน้ำสบู่ไปแล้ว อันนี้เช็ดแรงไม่ได้มันจะลื่นครับ เราต้องค่อยๆซับ ค่อยๆกดลงไปให้ น้ำสบู่มันออกมาแล้วก็ ถูกผ้าซับออกมาครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ ถ้ามันยังไม่แน่นไม่เป็นไรครับ ทิ้งไว้เฉยๆเดี๋ยวพอจอดตากแดดอะไรเดี๋ยวน้ำมันแห้งก็จะแน่นไปเองครับ สั่งมาจาก Shopee นะครับ ก็ กับ Lazada ครับ อันไหนจากอันไหนก็ไม่ทราบ ฟิล์มนี้ก็ไม่กี่บาทครับ ประมาณห้าสิบหกสิบ เสร็จแล้ว ซิลิโคนนี้ก็รวมส่งก็ประมาณห้าสิบบาทครับ สติกเกอร์นี้ก็ แผ่นละสิบกว่าบาทรวมส่งก็ประมาณสี่สิบบาทอะไรแบบนี้ครับ ก็ลองไปหาดูกันครับผม ก็นี่ครับติดตั้งฟิล์มหน้าปัดเรือนไมล์ แล้วก็ ซิลิโคนกุญแจแล้วก็สติกเกอร์ ปะเบ้ากันลายเบ้ากุญแจลายเคฟลาครับผมก็ฝาก ติดตามรับชมกันด้วยครับ
ปาปา